ไมล์สองหมื่นหนึ่งพันท่านผู้ชม สวยกว่านี้ไมล์น้อยกว่านี้ก็รถใหม่ป้ายแดงแล้วสำหรับเหลือเชื่อท่านผู้ชม ผมก็ไม่เคยเห็นว่ารถ Benz E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะ โฉมไฟ แยกเนี่ย จะมีเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น นิดๆจึงเป็นที่มาของการยกรถเนี่ยขึ้นหอยมาตรวจดูส่วนของช่วงล่างว่ามันจะเป็นยังไง นี่ผมก็ทึ่งกับความใหม่ของมันท่านผู้ชมดูท่อไอเสียนะ ดู catalytic ดูปลายท่อ ทุกอย่างของรถคันนี้ บอกเลยว่าเหลือเชื่อจริงๆฮะมันเป็นไปได้ เนี่ยเป็นไปได้ท่านผู้ชมมันมีแล้วเนี่ย ช่วงล่างเนี่ย เดิม นะโช้คเดิม สปริงเดิมลูกหมากเดิม เหล็กกันโคลงเดิม เฟืองท้ายก็เดิมแห้งๆ ท่อไอเสียที่ใหม่กริบ พวกยางหิ้วคานพวกวุฒต่างๆปีกนก สภาพใหม่มาก นะถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เนี่ยพวกยงพวกยอยพวกเพลาเนี่ย ใหม่หมดเลย อ่ะคนไหนจะได้ ดูเป็นตัวอย่างนะว่ารถเลขใหม่แบบนี้เนี่ย มันมีจริง นะในโลกนี้แล้วก็อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ นี่ท่านผู้ชมพวกช่วงล่างพวกลูกหมากเหล็กกันโคลงปีกนกบนปีกนกล่าง ลูกหมากไฟแหลกพวกยางหุ้ม เพลาต่างๆ สภาพดีหมดเนี่ยเหล็กกันโคลง ดูที่ใต้ห้องเครื่องก็ไม่เยอะมากแห้งสะอาด ใครได้ไปก็คงเหมือนได้รถใหม่นะ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ให้เป็น ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เคยเห็นเลขไมล์สองหมื่น คนไหนอยากจะยนต์โฉมก็ติดตามดูในคลิปต่อไป ไมล์สองหมื่นหนึ่งพันท่านผู้ชม สวยกว่านี้ไมล์น้อยกว่านี้ก็รถใหม่ป้ายแดงแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ Benz E-Class ที่ขายดีที่สุดระดับโลก E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉมสี่ตานะ e250 cgi หลังคาแก้ว Push Start Keyless Go โอ้โหฝาท้ายไฟฟ้าบอกเลยว่า option rare item แล้วก็มาพร้อมกับความใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงท่านผู้ชม ผมก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีคันนี้นะ วันนี้บอกกันเลยว่าถ้าใครได้เป็นเจ้าของนะ คุณคือคนที่โชคดีแบบหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นแน่นอน และภายนอกคันนี้ก็ได้สีเทา Iridium Silver Metallic Paint นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ หลังคาแก้วหล่อๆ panoramic glass roof นะ เอาไป ถ่ายรูปเซลฟี่อวดเพื่อนๆได้เลยบอกว่าฉันนี่แหละคือ rare item นะนี่แหละครับคือความสุดยอดของมันเอาทีเรามาดูด้านท้ายสักนิดนึง นี่ฮะไฟท้าย แอล อี ดี โคมสีแดงขนาดใหญ่นี่ฮะเป็นเม็ด ประกายเพชรโอ้โห มีความสีแดงมีความใหม่มากระยิบระยับเลย ซี จี ไอ ก็คือ Charged Gasoline Injection นั่นก็คือเบนซินฉีดตรงเบนซินเทอร์โบนั่นเองครับ นี่ก็คือโค้ด e250 cgi นะ ให้ดูฝาท้ายนิดนึงครับตากล้องนี่คือความใหม่นะนี่กริบเลยแบบนี้เลยนี่ครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็มีระบบล็อกในตัวด้วย ถ้ากดปุ่มนี้นะ จะล็อกจะเปิดอีกไม่ได้ อ่า นี่ครับเห็นไหม กิ๊บ กิ๊บเลยโอ้โหสุดจริงๆครับใหม่กริบทุกอย่างเลยฮะ ขอขี้โม้หน่อยครับไม่เจอเลยสวยแน่ๆอาทิตย์มือล้อยางนี่ครับล้อเป็นล้ออวังกาศห้าก้านคู่แล้วก็เซ็นเตอร์ล้อนี่ใหม่กริบล้อรัดด้วยยางมิชลินนี่ฮะล้อใหม่กริบเลยท่านผู้ชม โอ้สุดจริงๆเนี่ย keyless go จะเป็นแบบนี้ ก็คือไม่ต้องใช้กุญแจเปิดเข้ารถได้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูภายในนิดนึงครับตากล้อง ภายใน จะเป็นอวังกาศนะจะเป็นอวังกาศสไตล์ก็คือการตกแต่งสไตล์อวังกาศจะได้ลายไม้สีดำเงา ประดับด้วยโครเมียม trim ก็จะเป็นสีดำด้ายก็เป็นสีดำหนังก็เป็นหนังพรีเมียมสีดำก็คือเน้นความสปอร์ตเน้นความเร่าร้อนเน้นความดุดันในสไตล์ของอวังกาศไฮไลท์ก็คือความใหม่ท่านผู้ชมให้มาดูที่เบาะนะ ดูที่เบาะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าจะมีนะเนี่ย คนอะไรนะซื้อรถมา สองหมื่น ไม่ใช้ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ สุดจริงๆฮะ แล้วก็นี่ฮะออปชั่นเบาะไฟฟ้า memory สามจุดนะนี่ครบหมดเลย โอเคฮะ ทีนี้เราไปดูส่วนของด้านคนขับนิดนึง ก็เห็นในส่วนของลายไม้เงา Dark Edgewood เห็นไหมท่านผู้ชมใหม่มาก ปุ่มต่างๆไม่มีลอกไม่มีหักไม่มีแตก ส่วนเบาะหนังนะ ไม่รู้ว่านั่งยังไงอ่าตากล้องซูมมาที่เบาะนั่งนิดนึงนี่นั่งยังไงไม่รู้เลยนะ เจ้าของนี่ต้องดูรถแบบยอดเยี่ยมนะจากการที่ผมได้สอบถาม เฮียที่ไปซื้อมาเขาบอกว่าเจ้าของนี่มีคนดูแลรถอย่างยอดเยี่ยมไม่ให้ใครขับเลยใช้น้อยมากท่านผู้ชมดูดิ แทบไม่มีเลยอ่ะ นะสุดยอดจริงๆอ่ะทีนี้มาดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa สี่ก้านทรงคลาสสิก ปรับเข้าออกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ได้ทั้งหมดเลย อ่าในส่วนของเลขไมล์นะ เห็นไหมครับ สองหมื่น แค่นั้นเองครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าน้อยมากๆไม่น่าเชื่อนะเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed รุ่นนี้ได้เกียร์อยู่ที่คอนโซลกลางเป็นเกียร์ที่อึดถึกทนหรือว่าเกียร์จุดหกแล้วก็เป็นรุ่นอวังกาศอ่ะทีนี้ไปดูส่วนขุมพลังนิดนึง ถ้าเป็น manual ม่านหลังเป็นไฟฟ้าท่านผู้ชมเนี่ยดูความใหม่นะ ไฮไลท์คือความใหม่ความสะอาดถ้ากลิ่นรถใหม่มันออกไปที่ด้านหลังได้มันออกไปแล้วท่านผู้ชม ใหม่มาก เหลือเชื่อ อ่ะโอเคใหม่มาก อ่ะทีนี้ผมจะพามาดูส่วนของห้องเครื่อง ท่านผู้ชมไม่หลายคนก็ไม่เชื่อนะผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่า นี่คือ ห้องเครื่องยนต์ของรถเลขไมล์สองหมื่นท่านผู้ชม คันนี้ปีสิบเอ็ดนะปี สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ด้วย ได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์สี่สูบแถวเรียง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo สองร้อยสี่ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดก็ประมาณ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สี่พัน สามร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดจะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร สมรรถนะความยอดเยี่ยมนะศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วินาทีนิดๆ แล้วก็ top speed ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็คือประสิทธิภาพของเขาแต่จุดไฮไลท์มันอยู่ที่ความใหม่ท่านผู้ชม เพราะว่านี่เราพูดถึงรถมือสองนะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านมาแล้ว สิบสี่ ปีเนี่ย ความใหม่เนี่ยเหลือเชื่อเลยเนี่ยจุดต่างๆ พวก การ mark จากโรงงานชัดเจนหมด ใหม่กริบเลย ใหม่จริงๆฮะ ตัวถังเหมือนรถใหม่ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของอ่ะราคานะ ป้ายแดง สี่ ล้านกว่าท่านผู้ชม ป้ายแดง สี่ ล้านกว่านะในยุคนั้นเนี่ย ถ้าใครได้เป็นเจ้าของก็ถือว่า ระดับมหาเศรษฐีอยู่แล้ว ระดับสสสวรัฐมนตรีหรือผู้มี อิทธิพลนะผู้ทรงอิทธิพลผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะขับรุ่นนี้ และวันนี้เนี่ย อดีตของเขาก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลเช่นเดียวกัน คนไหนที่อยากจะได้รถที่มี story ดีๆ มีเรื่องราวดีๆ ระดับ คนระดับประเทศที่เป็นเจ้าของแล้ว ผมอยากให้คุณนั้น รีบจองคันนี้เพราะว่าพลาดแล้วจะไม่มีอีกแน่นอน เพราะว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทยที่ผมเคยเจอมาทำการตลาดมาแล้วกว่า ห้า ปีเนี่ยเพิ่งเคยเจอท่านผู้ชม เอาเป็นว่าหลายๆคนก็จะกลัวในส่วนของเครื่องเสียเกียร์พังที่ร่มหลวมสำหรับรถมือสองใช่ไหมฮะแน่นอนวันนี้เนี่ยคุณดีจะได้เพราะว่า Benz vip ของเรามีการันตีอะไร A ถึง Z หนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางให้คุณด้วยนะ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านผู้ชม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณจะได้ warranty อะไร A ถึง Z หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง แต่เดี๋ยวก่อนถ้าหากว่าท่านไหนซื้อเป็นเงินสด และรับรถภายใน สาม วันนะ จะได้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทท่านผู้ชมก็คือประหยัดไปกว่า ห้าหมื่นเก้าพัน บาท จาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสน บาท แต่ต้องจองและก็รับรถซื้อเป็นเงินสดภายใน สาม วัน วันที่ผมทำรีวิวก็คือวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี หกแปด เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะ รถคันนี้จะต้องส่งถึงลูกค้าเนี่ยภายในไม่เกินวันที่ สาม ก็คือคุณก็จะได้ privilege นั่นก็คือ เจ็ดแสน บาทการันตี หนึ่ง ปีฟรีค่าซ่อมนั่นเอง ไม่อยากให้คนอื่นคว้าไปก่อน รถดีๆ รถสวยปีใหม่ไม่น้อย เหมือนรถใหม่แบบนี้ ก็ติดต่อมาที่ Benz vip ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ